พี่เวียร์ว่าไง จุดนี้เบลล่าเริ่มเปล่งออร่าคุณแม่แล้วนะ คบหากันมายาวนาน แถมยังหวานขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคู่รักพระนางข้ามช่อง เวียร์ ศุกลวัฒน์ และเบลล่าราณี ซึ่งถือเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิง ที่แฟนๆทั่วประเทศรอลุ้นอยากเห็นข่าวดีวันวิวาห์มากที่สุดอีกคู่ ซึ่งตัวของหนุ่มเวียร์เองนั้นบอกพร้อมแต่งเต็มที่แล้วรอฝ่ายหญิงอยู่ด้านสาวเบลก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่ายอมรับมีการพูดคุยกันบ้าง แต่คงไม่ใช่ในระยะเวลาเร็วๆนี้ เพราะตารางงานแน่นมากทั้งคู่ ทำเอาแฟนๆถึงกับอดเสียดายไปตามๆกัน แต่ล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่ทำยิ้มออก เมื่อมีการเปิดเผยคลิปน่ารักน่ารักที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม เมื่อหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงแขนหวานใจเบลล่าราณีไปเยี่ยมครอบครัวเพื่อนสนิท งานนี้สาวเบลล่าเจอหนูน้อยแก้มยุ้ยลูกสาวเจ้าของบ้านก็เลยอดใจไม่ไหวตรงหรี่เข้าไปขออุ้มทันที ตอนแรกหนูน้อยก็ลังเลนิดๆ แต่พอเจอยิ้มกระชากใจของพี่เบลล่าเข้าไป ก็ใจอ่อนโผล่เข้าหาอย่างไวเลยทีเดียว สวยใจดีรักเด็กแถมออร่าคุณแม่เริ่มมาขนาดนี้ เห็นทีพี่เวียร์ต้องเร่งไปขอมาเป็นแม่ของลูกเร็วๆแล้วล่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ